สวัสดีครับ รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าผัดถั่วงอกนะครับ วงเล็บไฮโซหน่อยก็ดี เพราะว่าส่วนผสมในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เพิ่มบางอย่างเข้ามานะครับ แล้วเดิมเนี่ยผัดถั่วงอกมันจะเป็นอะไรที่เมนูที่ค่อนข้างน่าเบื่อใช่ไหมดูแล้วแบบเซ็งๆนะครับ เด็กๆจะไม่ค่อยชอบแล้ว เพราะว่ามันเป็นผักเป็นถั่วงอกซะส่วนใหญ่นะครับ แม้แต่ผมเองเนี่ยบางทีก็เบื่อๆเหมือนกันนะ คือเหมือนกับมัน จืดๆนะฮะ น้ำเยอะๆอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไร วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา ทำนะฮะการจัดจานให้ดูดีขึ้นนิดนึง แล้วก็ ส่วนผสมนะฮะที่มีกลิ่นหอมต่างๆ เอามาช่วยกันให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ฟังอย่างนี้แล้วก็น่าสนใจขึ้นบ้างไหมฮะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ผัดถั่วงอกไฮโซนะครับ ที่แน่ๆเลยก็จะต้องมีถั่วงอกนะครับ เด็ดหางไว้อย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดเรายังจะไม่ผัดเนี่ยก็เอาแช่น้ำมันเอาไว้นะฮะ ไม่งั้นมันจะดำนะฮะ แล้วมันก็จะเหี่ยวเนาะ อันนี้ผมก็แช่น้ำไว้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งแป้งแห้งครับ หรือว่าแป้งชุบทอดนั่นเองแบบแห้งๆอย่างนี้เลย ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ซื้อเป็นแบบสำเร็จก็ได้ หรือจะใช้พวกแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็น เต้าหู้นะครับ ที่จะเป็นเต้าหู้แข็งก็ได้ เต้าหู้ ไม่แข็งก็ได้นะ แต่ว่าจะเป็นเต้าหู้ล้วน ไม่ใช่เต้าหู้ไข่หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะนะอธิบายวิธีการตัดแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นถั่วลันเตา ต้นหอมท่อนนะครับ เห็ดหอมนะครับ สดหรือว่าจะเอาแบบแห้งมาแช่น้ำก็ได้ อันนี้จะเป็นเบคอนครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย กระเทียมไทยตำนะครับ แล้วก็พริก อ่า พริกแห้งครับ เม็ดเล็กแบบนี้นะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับ กลับมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะมีเต้าหู้ใช่ไหม ผมจะมาทอดก่อนนะฮะ เพื่อความอร่อยเนาะ แล้วก็ให้ texture ของมันเนี่ย ไปในทางที่กรอบนอกนุ่มในนะครับ พอไปผัดแล้วเนี่ยมันก็จะดูดน้ำ ผัดถั่วงอกของเราเนี่ยก็จะไม่แฉะเจิ่งนองกลายเป็นกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ทีนี้ผมก็จะหั่นเห็นไหมเอ่ย เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ <coughs> ก็ตอนแรกก็นึกภาพเป็นสี่เหลี่ยมก่อนเนาะ แล้วก็หั่นครึ่งป๊าบก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็มาอีกสามเหลี่ยม ทีนี้จะดึงออกมายังไงไม่ให้มันเละนะครับ เอ๊ะจะดึงยังไงนะ ไม่ยากครับ เราไม่ต้องดึงนะฮะ เราคว่ำมัน แล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เพียงแค่ชุบแป้งแห้งครับ คือว่าทำไมต้องชุบแป้งแห้งใช่ไหมครับ เพราะว่าเต้าหู้เนี่ยมันจะถ้าทอดไม่ดีนะ มันจะติดกระทะนะครับ พวกยิ่งถ้าเป็นน้ำมันประมาณนี้คือเหมือนกับว่าไม่ใช่น้ำมันแบบลึกๆเนี่ยถ้าคือถ้าเป็นน้ำมันลึกๆใช่ไหมทอดไปมันก็จะไม่ติดพื้น มันก็จะไม่ติดกระทะนะครับ มันก็จะง่าย แต่ถ้าเกิดเป็นกระทะอย่างเงี้ย เราชุบแป้งซะหน่อยนะครับ เราไปทอดนะ มันก็จะยิ่งกรอบมากยิ่งขึ้น ทอดออกมาแล้วสีสวย แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยครับ นะจ๊ะ ลงไปแล้ว อ้าว ทำไมน้ำ ให้น้ำมันไฟแรงนิดนึงนะครับ กลางค่อนข้างแรงก็ดีนะครับ คลุกให้ทั่วเลยนะครับ คลุกให้ทั่วเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ลงไปโลด อ่า อย่างนี้นะจ๊ะ คลุกทุกด้านเลยนะครับ ทุกด้านทุกด้าน เสร็จแล้วก็เอาลงไปทอดครับ จะเอาด้านไหนลง โอ้ย จะเอาด้านไหนลงก็ได้เหมือนกันทั้งนั้นเลยนะครับครับ เราก็จะมีทางเลือกให้นะท่านผู้ชม ไอเห็ดเนี่ยจะเอาไปทอดก่อนตอนแรกก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาชุบแป้งแห้งอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ทอดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะ แล้วถ้าเกิดเอาไปผัดเนี่ย คือทอดตอนแรกเนี่ยจะทำยังไงใช่ไหม ก็คือเหมือนกับเราใส่ไปตอนผัดกระเทียมเจียวครับ คือผัดตอนผัดกระเทียมใช่ไหมตอนแรก เราก็ใส่เห็ดลงไปก่อนเลย ทอดปุ๊บ พอเห็ดเริ่มเหลืองกรอบดี เราก็ค่อยใส่กระเทียมลงไป แล้วที่เหลือก็เหมือนเป็นการผัดปกตินั่นเองครับ ง่ายๆนะครับ แต่อันนี้ผมจะให้มันกรอบนอกนุ่มในเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยอาจจะทอดเก็บไว้ได้เนาะ แล้วก็พอผัดก็เพียงแค่เตรียมของสดมาแล้วก็ของทอดคลุกผัดเข้าด้วยกันก็เป็นอันเสร็จนะครับครับ อันดับแรกเลยมาถึงเราก็ลงเบคอนก่อนเลยแล้วกันนะ ทำไมผมถึงเลือกเบคอนใช่ไหม ก็คือว่าผมเคยเห็นผัดถั่วงอกนะครับ ที่เขาจะใช้เป็นพวกบางจานก็จะเป็นพวกเต้าหู้แล้วก็เลือดใช่ไหมครับ บางบางจานก็จะเป็นพวกหมูสับ บางที่ก็อาจจะเป็นพวกหมูกรอบอะไรเงี้ย แล้วผมเห็นว่า เออเบคอนมันก็ใกล้เคียงกับพวกหมูกรอบใช่ไหมฮะ และอีกอย่างก็คือผมจะรีดมันหมูออกมานะฮะ มันหมูเนี่ยมันเป็นอะไรที่หอมนะครับ หอมมาก ไม่ว่าจะมาผัดหรือจะทอดอะไรเงี้ย มันคือมันหอมไปหมดเลยเนาะ แล้วก็มันก็จะกรอบๆใช่ไหม พอเรารีดน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ย ทานกับถั่วงอกที่มันจะแบบว่าเฉาๆลงไปนิดนึงนะ ผมว่าโอเคเลยแหละ นะฮะ ถือว่าเป็น <coughs> อีกเมนูที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะถ้าเอามาทำให้มันดีๆเนี่ยมันก็จะอร่อยเองนะครับแต่ว่า เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเจอเป็นประมาณว่าถั่วงอกที่มันจะผัดแล้วแบบ แฉะๆอะไรเงี้ยบางหลายๆท่านคือจะไม่ค่อยชอบกันนะอะไรที่มันผัดแล้วแฉะๆเนาะยิ่งถ้าเป็นผักเนี่ยวัยรุ่นหรือเด็กก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมาทำอย่างนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะแต่ก็ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ มันหมูก็หอมใช่ไหม กระเทียมก็หอมนะสองอย่างนี้เป็นอะไรที่ช่วยกระตุ้น กระตุ้นให้อยากอาหารทั้งนั้นเลยนะครับถ้ามีสองอย่างนี้แล้วเนี่ยยังไงก็อร่อยแน่นอนนะครับ นี่ผมก็จะพลิกไปพลิกมาใช้ไฟแรงเลยนะครับ รีดน้ำมันออกมาอาจจะไม่ต้องเอาให้มันกรอบถึงขั้นแบบว่าพวก เบคอนที่เป็นอาหารเช้าฝรั่งก็ได้คือเราจะเอาให้มันนิ่มแค่พอประมาณเท่านั้นเองเอาแค่ให้แบบรีดน้ำมันออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ระหว่างนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพอได้ที่เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยน้ำมันจากเบคอนเนี่ยออกมานะก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ย เนาะแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะดีเลยเราจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันพืชนะครับแล้วก็อาจจะต้องออกกำลังกายนิดหน่อยแต่ว่ารับรองว่าอร่อยเนาะ ส่วนเบคอนนะฮะผมก็จะหยิบออกมาบางส่วนนะไว้สำหรับแต่งจานเท่านั้นเอง ผมจะใส่กระเทียมลงไปเลยครับ กระเทียมจัดไปเยอะๆนะครับผมชอบมากเลยแล้วก็หอมด้วย นะฮะ น้ำมันอาจจะลดลงไปสักนิดหน่อยไม่เป็นไรเราเพิ่มเข้าไปนะครับ ช่วยกันเนาะเพราะว่าอะไรที่มันเป็นผักเนี่ยควรจะต้องมันนิดนึงนะครับ มันจะเงาสวยแล้วก็ผักมันจะ หอมอร่อยนะครับ ลงไปเลยกระเทียมกระเทียมผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ ขอเปลี่ยนอาวุธนะครับขอเปลี่ยนอาวุธนิดนึงเป็น เจ้าทัพพีไม้นะครับ ตะหลิวไม้นะฮะ ผัดเอาให้หอมเลยตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มมาแล้วสี <coughs> ถั่วลันเตานะครับจะไปลวกก่อนสักนิดนึงก็ได้นะหรือว่าจะมาผัดอย่างนี้เลยก็ได้ ทุกอย่างล้างน้ำนิดนึงนะครับ ผมจะใส่พริกแห้งลงไปคั่วก่อน ให้มันแบบว่ามีสี ส้มๆนิดๆนะครับแล้วก็เผ็ดๆนิดๆด้วยนะครับตอนนี้กระเทียมของเราก็จะเริ่มเหลืองหอมนะผมเอาให้ผมจะเอาให้แบบเหลืองเข้มเลยเอาให้แบบเกือบไหม้ไปเลย นะ ลงไปปุ๊บพริกก็เจอน้ำมันร้อนๆนะครับมันก็จะสะดุ้งนะครับ ตามไปด้วยถั่วลันเตาไปเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ถั่วงอกนะครับ หลังจากนี้เราจะผัดอีกไม่นานเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเราจะรีบเติมนะครับปรุงรสมันด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเรา จะตามไปด้วยเห็ดหอมนะครับที่เราทอดไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้แล้ว <coughs> เราไม่ต้องไปผัดเขานานครับผัดถั่วงอกเนี่ยมันจะเฉาง่ายเนาะ เราแค่ให้พอเกือบสุกก็พอนะครับแล้วกว่าจะเราจะไปถึงจานกว่าจะได้กินกันเนี่ยมันก็จะสุกพอดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะอมความร้อนเอาไว้สักพักหนึ่ง รสชาติประมาณนี้โอเคแล้วนะฮะไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้แต่ถ้าเกิดติดหวาน อาจจะตัดไปสักหยิบมือหนึ่งนะครับเบาๆก็พอแล้วผมก็จะผัดให้แห้งๆแบบนี้เลย ไม่ต้องใส่น้ำแล้วแต่ถ้าเกิดชอบ ชอบทานให้มันแบบว่าเป็นครีมครีมนิดนึงเป็นเหมือนกับ เอ่อแบบตักราดข้าวอะไรเงี้ยเนาะใส่น้ำได้ครับ <coughs> สักนิดหนึ่งนะครับเพราะจริงๆเนี่ยถั่วงอกเนี่ย ผัดไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับจบท้ายด้วย ต้นหอมท่อนของเรานะฮะปิดแก๊สปุ๊บแล้วไปเสิร์ฟกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็เพียงแค่ขั้นตอนการจัดจานเท่านั้นเองจำเต้าหู้ที่เราทอดไว้ได้ไหมครับผมก็จะมาเรียงไว้เลยนะจัดจานนะครับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แบบ ง่ายๆหรือว่า ถ้าชอบอะไรที่มันแปลกๆแบบว่าเป็นศิลปะนะครับอะไรที่มันไม่ซ้ำซากจำเจเท่าไหร่ จะวางแบบไหนก็ได้ตามแต่ สุดแต่ใจจะไขว่คว้านะครับ แล้วทีนี้เนี่ย จบแล้วง่ายมากๆเลยเอา ผัดถั่วงอกที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะครับ วางลงไปครับ ผัดพาดเขาเข้าไปนะฮะ หาที่หาทางให้เขาอยู่ นะครับ สลับซับซ้อนกันไปวางๆลงไปนะครับ เอาสีสีนะครับมาวางไว้นะครับจุดเด่น เห็ดหอมเอ่ย ถั่วลันเตา นะครับ เบคอน พริกชีฟงชีฟ้าก็ว่าไปนะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่พริกพริกทอดนะครับพริกไอ้เจ้าพริกแห้งของเรา มา หน้าตาก็จะดู สีก็จะดูเข้มขึ้นใช่ไหมท่านผู้ชมนะครับ โรยเบคอนสักหน่อย นะฮะ ตักน้ำเขาราดสักนิดนึงดีไหม นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ลองทำดูนะท่านผู้ชม เราก็จะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงอะไรขึ้นไปบ้างนิดนึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะเอาที่ท่านผู้ชมชอบนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บที่เว็บไซต์ของเรานะครับ FoodTravel ดอท ที วี ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ